พริกของข่อยหน่อยนี่
อ่าฮะ
มามา
นี่แต่จะหัวปากของเราจะหัวดิ้นอยู่ดิน ปากแห้ง คอนี่แห้ง
กินทำไม
เลือด
กิน เพิ่นกินนะบ่มานะเออ
เฮ้ยเอ้ย
โอ้ยเข้ากระเต็นมือเนาะบาดนี่
เอานี่นะนี่
ยุมยุบกินเลยเขาค่ะ
โอ้ยมาเกินมาเลย
กินรถ
มันก็เป็นอย่างนี้ว่าแกงไข่
มาเด้อพี่น้องมากินข้าว
เฮ้ยเบิ้ง ด่าเขานะ
จับแจวมันกันนะ
เนี่ย เขาไปเอา อยากถวมันนะ
เขาติดมือ
เมื่อยแล้วหูอื้อตา
เอานี่ใส่มือพี่น้อง
ทำเมียเพิ่นมีเอาบ่ซะ เชื่อเมียมันมีเอาบ่
เสียมาที่ใช้เนาะ
นั่นว่า
ใช้ก็มากเบิดแต่เงินก็ได้
แซ่บพี่น้องกินข้าวแบบนี้
เออ
มากระทิน
เย็นไปแล้วได้เขาเหลวไปนำน่ะ แบบนี้
เขาเรียกนะ
เขาแล้ว
เย็นไปแล้ว หนังก็ได้ฮะ
เหลือร้านยังเป็นเบิ่งเลยคือบ่คำแล้วแต่เฮาแล้ว
หน้าบ่วงคือสูตรของเฮา
ทางเงินปลาล่ม
บอก คือสูตรของเฮาไม่เท่า
มันด่าไป
สู้ลงกันกันเป็นนะวะ
มีนะ
ทางเงินปลาล่มหนึ่ง
เอ้าเปลี่ยนกัน
จะได้เห็นยังไง ตาตำตำตา ดูแล้วมันว่ามัน ข้างเหมือนบ่ มันไปก่อนหนึ่งที่ลงมาบักแก้วมากเลยนะ วนนัก ตายแล้ว
พันมือเอกพีของเขาหน้าจะเขาเอกพี
ผู้ใดสิมาอีก